สวัสดีท่านผู้ปกครองทุกท่านและเด็กๆทุกคนนะคะ วันนี้เราก็อยู่กันที่ครัวคุณหนูค่ะ กับกิจกรรม Cooking ของเราในวันนี้นะคะ เด็กๆลองสังเกตดูสิคะว่าบนโต๊ะของครูแก้มมีอุปกรณ์อะไรบ้าง เด็กๆคิดว่าวันนี้คุณครูแก้มจะพาเด็กๆมาทำอาหารชนิดใดกันเอ่ย ติ๊กต๊อกติ๊กต๊อกติ๊กต๊อก แซนด์วิชใช่ไหมคะ ถูกต้องแล้วค่ะ วันนี้นะคะครูแก้มก็จะพาเด็กๆมาทำแซนด์วิชแต่เป็นแซนด์วิชที่ไม่ธรรมดา เราจะเพิ่มคุณค่าของแซนด์วิชกันโดยการใช้ไข่ต้มค่ะ กลายเป็นแซนด์วิชไข่ต้มนะคะ ก่อนที่เราจะมาเริ่มทำกัน เรามาดูวัสดุอุปกรณ์ที่เราจะต้องเตรียมกันก่อนนะคะ ค่ะ วัตถุดิบของเราในวันนี้นะคะ ก็คือขนมปังแผ่นเด็กๆสามารถซื้อได้ตามร้านสะดวกซื้อทั่วไปนะคะ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยก็คือพระเอกของเราในวันนี้ก็คือไข่ต้ม อ่า แล้วก็มายองเนสค่ะ มายองเนสเนี่ยเด็กๆสามารถเลือกซื้อตาม รสที่เด็กๆชอบได้เลยนะคะ แล้วต่อไปค่ะก็จะเป็นผักต่างๆค่ะ วันนี้ครูแก้วก็จะมีผักสลัด แตงกวาแล้วก็มะเขือเทศค่ะ ค่ะ คุณครูแก้มก็ปอกไข่ต้มเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะได้อย่างนี้ค่ะเด็กๆ แล้วก็ล้างทำความสะอาดผักที่เราจะใช้ในการทำแซนด์วิชนะคะ ก็คือผักสลัดแตงกวาแล้วก็มะเขือเทศค่ะ ก็ได้หั่นเรียบร้อยแล้วนะคะ ลำดับต่อไปนะคะ เราก็จะมาทำไส้แซนด์วิชโดยนำไข่ต้มนะคะ มาบี้บี้บี้ค่ะ โดยใช้ช้อนกดนะคะ ให้มัน เละเป็นเนื้อเดียวกันค่ะ ค่ะ เมื่อคุณครู บี้แล้วก็ผสมกันแล้วเรียบร้อยนะคะ ต่อไปเราก็จะมาใส่ครีมสลัดของเราค่ะ ที่เตรียมเอาไว้ คุณครูใช้หนึ่งช้อนนะคะ กับไข่ต้มสองฟองค่ะ เมื่อได้ครีมสลัดนะคะ เราก็มาผสมเลยค่ะ ให้ไข่ต้มกับ มายองเนสนะคะ เป็นเนื้อเดียวกัน น่าทานมากๆเลยค่ะเด็กๆ ว้าว เมื่อ น้ำมายองเนสกับไข่ต้มของเรานะคะ เป็นเนื้อเดียวกันแล้วเราก็พักไว้ก่อนค่ะ ต่อไป เราก็นำขนมปังนะคะ มาวางไว้ บนเขียงอย่างนี้หรือว่าเด็กๆจะสามารถใส่จานก็ได้ค่ะ ก็นำผักนะคะใส่ลงไป คุณครูแก้มก็จะใช้ผักสลัดนะคะ เป็นฐานรองนะคะ อืม ค่ะ แล้วก็ตักครีมมายองเนสนะคะ กับไข่ต้มของเรา ใส่ลงไปเลย ปริมาณตามใจชอบเลยนะคะเด็กๆ แล้วก็เราก็จะใส่ แตงกวากับมะเขือเทศลงไปค่ะ ว้าว น่าทานมากๆเลย แล้วเราก็จะนำขนมปังอีกแผ่นหนึ่งนะคะ มาประกบ คุณครูแก้มนะคะ ก็จะเอามีดนะคะ มาหั่นให้เป็นแซนด์วิช รูปสามเหลี่ยม ได้แล้วค่ะ แซนด์วิชของเราน่าทานมากๆเลย ค่ะเด็กๆแซนด์วิชของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้าเด็กๆทำเสร็จแล้วนะคะ ก็อย่าลืมส่งรูปมาให้คุณครูดูด้วยนะคะสำหรับวันนี้ครูแก้วก็ขอจบการทำกิจกรรม Cooking เพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ